งัวตัวนี้ท้องหกเดือนประกันท้อง
ประกันท้องจ้ะ
ประกันตามนี้
ประกันตั้มนี้ค่ะ
ราคาครับคุณแม่
ตรวจเรียบร้อย ราคา สองหมื่น สอง สองหมื่นสามพันบาทค่ะ
สองหมื่นสามพันบาทเอ๋คุณแม่
จ้า เอาหวัสดีจ้าพี่หมูหันสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะเด้อ พบพ่อกับแม่อสมอคือเก่าค่ะพี่น้องขามือนี้หลังจากที่คลิปออกไปสุดก้อนกับเบิดสุดก้อนก้อนกับเบิดแล้วเด้อพี่น้องเบิดภายในหนึ่งวันพี่น้องเขาเป็นให้การตอบรับอย่างดีมือนี้แม่อสมอก็เลยหางัวได้แล้วหามาฝากพี่ฝากน้องเฮารับรองว่าราคาก็ถูกเหมือนเดิมน่าเลี้ยงเหมือนเดิมค่ะ
เอาจังซี่ราคางัวเริ่มต้นที
จ้า สองหมื่น
สองหมื่นซื้อ
จ้าสองหมื่นขึ้นไปมื้อนี้
สองหมื่นขึ้นไปแต่ว่าแม่ทองราคาสองหมื่นบาทก็มี
จ้า สองหมื่นกว่าแน่ก็มีจ้ะ
สองหมื่นกว่าในก็มี
จ้ะอันนี้กระท่องด้วยค่ะ
อันนี้กระท่อง <laughs> ได้ยินว่ามื้อนี้คุณแม่
อันนี้กระท่องจ้า
มีโปรโมชั่นพิเศษ
ผู้จัดพิเศษใครที่ซื้องัวกับแม่อสมนะคะอ่าแม่อสมจะให้ ซี เค ฟอสมิกด้วยค่ะ
คือคือฐานะไปสื่อว่าแม่อสมอมือนี้
จ้ะ
เฉพาะมือนี้เท่านั้น
เฉพาะมือนี้เท่านั้น
แถมฟรี ซี เค ฟอสมิก
ใช่ค่ะ
เอามือนี้คุณแม่พาผมไปเบิ่งตัวแรกที่เด็ดที่สุดของแม่มือนี้
จ้ะตัวแรกเอาแต่ราคาถือไปหาแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
จ้ะพี่ละงัวเฮาอ้ายทายพี่น้องเฮาเบิ่งเฮาเทียบเพิ่นสนใจแต่ได้เพิ่นขึ้นไว้ในใจว่าราคาสิซ้ำใด
เอาพี่น้องครับวันนี้งัวนะครับก็ถือว่าหลายพอสมควรนะครับวันนี้นะครับอู้นะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนพี่น้องที่ตาลายครับแต่ว่าวันนี้คุณบอกว่าจะเอาเริ่มที่ราคาถูกที่สุดไปถึงราคาแพงที่สุด
จ้ะ
แต่อย่างคุณแม่คือเอาหลายราคาแต่คุณแม่
มันมีทั้งงามทั้งบ่งามมือนี่
มีทั้งงามทั้งบ่งาม
ง่วงงามเกียรติราคาง่วงงามมันก็อยู่ในเกณฑ์ของมันนะคะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งตัวแรกโอ๊ย
<laughs> คุณแม่เล่นตลกเตี้ย <laughs> เอามือนี้นะคุณแม่สมอตัวแรกนี่
จ้ะ
มันได้รู้ตัวครับคุณแม่ตัวนี้
ลูกตัวนี้ตัวที่สามในท้องจ้ะพี่หมูหัน
ตัวที่สามในท้องเนาะ
จ้าอันเขาเพิ่งแยกลูกจ้านมก็เลยอยากไข่เนี่ย
เพิ่งแยกลูก
จ้าเพิ่งแยกลูกออกไปแต่ว่าท้องแล้วเด้อจ้า
ท้องแล้ว
ท้องแล้วท้องหกเดือนค่ะ
ท้องแล้วหกเดือนนะครับเนาะตัวนี้เนาะเอาจังสี่นะครับบ่เวารำทำเพลงงัวตัวนี้ท้องหกเดือนประกันท้อง
จ้า ประกันท้องจ้ะ
ประกันตามนี้
ประกันตั้มนี้ค่ะ
ราคาครับคุณแม่
ตรวจเรียบร้อย ราคา สองหมื่น สอง สองหมื่นสามพันบาทค่ะ
สองหมื่นสามพันบาท
จ้า
เอาพี่น้องครับงัวแม่ทองหกเดือน
จ้า
อีกสามเดือนพร้อมกินน่อง
สูงร้อยสามสิบบวกนะคะแล้วก็หู้พร้อม
สูง สูงหนึ่งร้อยสามสิบบวก
กินเก่ง
เชื่องเชื่องกินเก่ง
เขาจอยย้อนหยังย้อนพึ่งลูกหัวตาออกนมบ่เปียกนมไข่นมไข่บ่แม่นนมสิออกลูกให้พี่น้องนมเพิ่งแยกลูกออกไป
พึ่งแยกออกไปนะครับเนาะ
จ้า
เอาคุณแม่เอาสมมติว่าราคาสองหมื่นสามพันบาทนี่ต่อได้ป่ะครับ
ต่อได้ค่ะแล้วก็ส่งฟรีร้อยโลคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
ต่อได้ส่งฟรีร้อยกิโล
จ้า เป็นเสียกพี่น้องผูกลู่ล่ามจูงได้ลำตัวยาวค่ะเนื้อหนังยังดีค่ะพี่น้องค่ะรอเกี่ยวความสมบูรณ์ค่ะ
ครับว่าไงว่าเนื้อหนังดีแล้วความสมบูรณ์
ทับตัวด้วยจ้า
ทับตัว
บ่มีใบจ้ะทับตัว แต่ว่าแม่อสม
ราคานี่ บนต้องต่อดอกนะครับเอาไปเก็บครับ
จ้ะ แถม ซี เค ฟอสมิกให้ด้วยวันนี้ <laughs> จ้า
แถม ซี เค ไปอีกด้วยวันนี้ โอเคไปพี่น้องครับราคา สองหมื่นสามพัน บาทท้องแล้วหกเดือน
หมายเลขหนึ่งจ้ะ หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับหมายเลขหนึ่งราคาถือคักนะครับ
หมายเลขหนึ่ง จ้ะ
ถือว่าซ้ำนี่
กับพอต่อได้ไอ้ผู้เพิ่นมีงบซ้ำนี่เพิ่นกับเพิ่นกนาเลี้ยงนาสนใจ
โอ้ไงว่าเขาเห็ดเผื่อชาวบ้านอยากเลี้ยงไว้หรือ
จ้ะคือหมายความว่าว่ากำไรมีไหมมีแน่นอนแต่ละ อี พี เนี่ยมีพี่น้อง สีมีหน่อยมีหลายมันอยู่ขึ้นอยู่กับผู้นี้
แม่นบ่จ้า
จะไม่ขึ้นอยู่กับแมวสมอกำหนดว่าแมวสมอเสียวหน่อยเอาหลาย เอาพี่น้องบันนี้โคมที่สอง
โคมที่สอง
เป็นแม่ลูกจ้ะ
เป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
จ้ะ
ลูกมันตัวใดล่ะคุณแม่
ลูกมันนี่จ้ะจ้ะจ้ะไอ
โอ้นี่บ่
อีแม่น้อยมาแม่หาแม่แล้วเร็วลูกเร็วอันนี้เป็นงัวไทยนะจ้าสำหรับผู้ใดที่ถามหางัวไทยกระโดนไทยน้อย
อันนี้อีแบ่น้อย
อีแม่น้อยกับแม่ค่ะกับนั่งง่อง
นางง่อง เคลื่อนมาง่องแต่คุณแม่
เอาเขามันง่องค่ะขางนึงหักซ้ำ
โอ้เขามันง่องครับ
นั่งง่องผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มักจังสี่ได้อ้ายนี่
แม่นปะครับ
ผู้เพิ่นมักจังสี่ก็หลายให้ลูกงามงามอ้ายเอ้ย
แม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ลูกลูกลูกตัวแม่ค่ะแม่เพิ่นก็จะสูงประมาณร้อยเศร้านี่แหละจ้า
ครับสูงวันลอยเศร้า
จ้าประมาณนี้
ตัวนี้จะบาทครับคุณแม่
ตัวนี้เปิดไปสองหมื่นห้าพันบาทจ้ะพี่หมูหัน
ตัวนี้เบอร์สองเนาะ
เบอร์สองสองหมื่นห้าพันบาท
สอง สองหมื่นห้าพันบาท
แม่เพิ่นได้ลูกตัวที่สี่จ้ะ
แม่คนในลูกตัวที่สี่
จ้ะ
ท้องว่างว่าตัวนี้ที่ไหนครับ
ท้องว่างจ้ะท้องว่าง
ท้องว่าง
อ้าวเห็นไหมโคมกันแล้ว <laughs> ลูกมันตัวนี้นะพี่น้องเด้ออีเปียนขี่นี่
ครับสาวแว่นะครับเนาะ
จ้ะ สาวแว่น้อยจ้ะลูกตาสั่งตาสั่งจ้ะ เบิ่งดูคนเปียงผุนผุนพี่หมูหัน
บอกแล้วว่าให้ล้างมือก่อนคุณแม่ใส่ซีเคฟอร์ดนี้ครับมันขึ้นครับตัวนี้นะครับ
อีแว่ไปหาแม่แล้วเร็วไปทางพุ่นลูกละ
อ่ะพี่น้องครับสองหมื่นห้าพันบาทนะครับนี่เนาะ
สองหมื่นหาต่อได้อีกคือเก่าค่ะพี่น้องขา
ต่อได้
จ้ะ
ส่งฟรีร้อยกิโล
ส่งฟรีร้อยโล
อ่ะพี่น้องครับต่อได้ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับตัวนี้
เบอร์สองจ้าหูหูเชื่องเชื่องค่ะพี่น้อง
สองหมื่นห้าเนาะ
จ้า
ไปตัวต่อไปคุณแม่ เร็วใส่มือนี่คือเร็วใส่มือเร็วว่าพี่น้อง
เบอร์สาม
เอาพี่น้องครับนี่คือเบอร์สองเบอร์แรกนะครับสองหมื่นสามพันบาท
เบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองพี่น้องผู้ใดสิเอาโปรโมชั่นร่วมเหมาทุกเบอร์ราคาเบาๆก็ได้ค่ะ
เบอร์ คือถ้าเมานี่ให้ราคาเบาๆเลยก็ได้
จ้า เอาหัวน้อยตัวนั้นไปใส่ ตัวนี้ดิ
ตัวไหนครับ
เอาเอาเบอร์สามจ้ะเบอร์สาม
เอาเบอร์สาม
แม่ลูกอ่าแม่บามันโอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วไก่แหนนท้องพี่น้องเอ้ย
ยังว่าตัวนี้กินเขาอิ่มหน่อยแล้วไม่ขี่กันข้าน <laughs> พี่แม่สมมติว่ามากินตุ่ม
ป้ากินต้มสิ้น
ครับอิ่มหลายมันนี่
จ้าแม่ลูกตัวเมียจ้าพี่หมูหัน
แม่ลูกลูกตัวเมีย
จ้าลูกเป็นแองกัสนะคะโลนธรรมชาติค่ะ
ลูกเป็นแองกัส
จ้า
ลูกโล้นธรรมชาติ
จ้า
แม่เป็นงัวไทย
แม่เป็นงัวไทยกลางพี่สูงร้อยยี่สิบเจ็ด
ไทย แม่สูงร้อยยี่สิบเจ็ด
จ้าลูกสาวงามงามตาสะอ่อนให้
ลูกสาวงามงามตาสะอ่อนนะครับ
จ้า
วันนี้แม่ผสมแล้ว
แม่ผสมแล้วจ้ะ
แม่
ผ่านรอบแล้ว
แม่ผสมผ่านรอบแล้วพี่น้องครับ
ผ่านรอบแล้วนะคะแต่ว่าทับตัวนะคะ
อันนี้ทับโตมาพี่น้องครับเพื่อนวานนะครับ
เอามัน
เอางี้ถามราคาเลยครับแม่ลูกคู่นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้สองหมื่นแปดพันบาทค่ะ
สองหมื่นแปดพันบาท
จ้ะ
แม่ลูกลูกตัวแม่
จ้าแม่ก็ผสมแล้วพี่หมูหัน
แม่ผสมแล้ว
ยอด
ว่าไงว่าบนนี้พี่น้องครับก็คือว่าไงว่าสองหมื่นแปดพันบาทราคานี่บ่แพงเพราะว่าได้ลูกตัวแม่
เบิ่งลูก จ้า ต่อได้อีกจ้ะลูกตัวแม่แม่ก็ผสมแล้วจ้ะ
ต่อได้อีก
จ้ะสองหมื่นกว่าได้หอดสองตัวลูกมันตัวบักใหญ่ได้ไอ้ตัวบักใหญ่บักงามนึงได้นั่น
เนาะตัวนี้
เขาจะมาถามไปเฮ็ดเนื้ออยู่โอ้ยเรียกตวนชาติมันสะดอก
นั่นดิ เขาจะมาถามมาเฮ็ดเนื้ออยู่
เขาจะมาถามไปเฮ็ดเนื้ออยู่จ้ะบ่กล้าขายดอก
มื้อนี้มีคนมาถาสื่ออยู่แต่ว่าเขาเฮ็ดคลิปก่อน
อันแม่เพิ่นอยากย่างหยองๆพี่น้องงัวมันเสียวพื้น
ครับ
หินหลายจากงัวตัวนี้
ครับ
มันบ่ค่อยได้ออกมาจังสีแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ได้เก็บขาบ่ได้หยัง
ครับ โอเค
ผู้ละคนบ่สิว่าเอามันคือย่างจองๆสั่นมันบ่เป็นอีหยังดอกพี่น้องค่ะได้ย่างพื้นดินดีๆมันเสียวหินค่ะ
ครับ โอเคอันนี้เบอร์อะไรเลยคุณแม่เบอร์สามมันวะนี่
จ้ะ เบอร์สามจ้ะเบอร์สามนั่นให้บอกเขาย่างดินดีๆก็บ่เป็นหยังนั่น
ครับเบอร์สาม
ค่ะอยู่หินแน่มันก็สิเสียวค่ะ เบอร์สามสองหมื่นแปด
แม่ลูกลูกตัวแม่ สองหมื่นแปดพันบาท
ไปทางไหนแล้ววันนี้
ถึงตัวละหมื่นสี่เนาะ
เอาเบอร์สี่
เอาเบอร์สี่
เบอร์สี่ค่ะ
ให้แม่นอะไรว่าจับแม่นั่นไม่ใช่แม่นั่นที่เป็นแม่ลูกกันพอดีเนาะ
อีหลีไอ
แต่ว่าหางบ่แม่นั่นวะครับ
<laughs> นี่แม่ลูกเหมือนกันค่ะ
แม่กับลูก
จ้าเบอร์เบอร์สี่จ้า
เบอร์สี่
แม่กับลูกแม่สูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ
แม่สูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพี่น้องครับ
แม่ท้องสี่เดือนค่ะ
แม่ท้องสี่เดือน
ลูกสาวหัวโลนธรรมชาติจ้ะไอ้มาพี่อีลามา
อ่ะ พี่น้องครับตัวนี้เบอร์ที่สี่
จ้า
แม่ท้องละสี่เดือนนะครับ
แม่ท้องแล้วสี่เดือนลูกสาวกับตัวบักใหญ่นึงจ้ะ
ลูกสาวลนธรรมชาติเนาะตัวแม่พร้อม
ลูกตัวที่สองอันพี่น้องแม่ทับโตมาจ้ะ
ครับ จะบาทครับคมนี่
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สองหมื่นเก้าพันบาทแม่ท้องแล้ว
จ้ะ แม่ท้องสี่เดือนตัวนี้ประกันท้องให้จ้ะ
ซื้อสองได้สาม
สองได้สามลูกกับบ่แม่นตัวน้อยได้ไอ้ตัวใหญ่เติบแล้วได้หมื่นกว่าแล้วตาลูกนะก็ได้
ซื้อสองในสามสองหมื่นเก้าพันบาท
จ้ะ แล้วก็กินเก่งแล้วก็หู้ก็เชื่องค่ะ
เอาพี่น้องเพื่อทุนหน่อยเป็นซื้อไปเลี้ยงเนาะ
<laughs>
แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ที่ทองแล้วนะครับ
จ้ะแม่ติดท้องแล้วจ้ะ
เอาสองหมื่นเก้าพันบาท
จ้ะ
คุณแม่เอาสองมาหาสื่อบ้างไหนครับเพื่อได้ราคาถือๆแค่
ได้มาถือกระขายตามถือแล้วพี่น้องบวกถ้าว่าบวกว่ากำไรบวกค่ะแต่ว่าบ่ได้ว่าบวกหลายพี่น้อง
เนาะ
ได้หาพันได้ร้อยก็ดีใจจ้ะ
ได้พันในร้อยก็ดีใจ
ได้พันได้ร้อยได้หาพันพันได้พันได้ร้อยก็ดีใจค่ะพี่น้องค่ะ
ได้พันในร้อยก็ดีใจคนวันครับบวกว่าอะไร
จ้ะอันนี้เบอร์ซีเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์สี่
จ้ะเข้าไปแบบรวดเร็วจะน่างัวหลายจ้ะพี่น้องค่ะ
ครับ
อยู่ใส่ล่ะ เอามันลงไปตะหึง <laughs> ลูกงวดเสียค่ะ
ลูกงัวเสีย
เอาเอาเอาเบิ่งหมายเลขห้าจ้ะบัดนี้
เอาหมายเลขห้า
หมายเลขห้าแม่ลูกตัวเมียเหมือนกันค่ะ
แม่ลูกตัวเมีย
จ้ะ
ไอฮูแล้ว
เป็นไส้ใหญ่ขึ้นมาแน่จ้ะ
มือรุ่นเขาจะฝากกินเขาให้เฮ็ดคลิป
แม่นบ่ไอ้
มือเหนียวอิ่มไหลเขาเลยขี่ข้าน แมนบ่
จ้ะแม่ลูกตัวเมีย
แม่ลูกตัวเมีย
แม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนติเมตรจ้ะ
แม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนติเมตรพี่น้องครับ
จ้ะ แม่เขาเป็นงัวด่างนะแต่ว่าให้ลูกเก่งๆค่ะ ให้ลูกถือว่าใส่ได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยค่ะ
อ่ะ อันนี้ว่ามันสูงร้อยสี่สิบกว่าคนบอก
ร้อยสี่สิบสองจ้ะ
ประมาณร้อยสี่สิบสองเนาะ
จ้ะ
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเขาให้ลูกตัวของว่าตัวนี้
จ้ะ ลูกตัวนี้ตัวที่สามจ้ะพี่หมูหันจ้ะ
ตัวที่สามเนาะแม่ทองว่าง
ท้องว่างจ้ะ
ราคาครับคุณแม่
ราคาสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
จ้า
แม่ลูกลูกตัวแม่ได้ราคาสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
จ้า
โอ้พี่น้องครับราคานี่มันตะกี้แม่ลูกลูกตัวผู้สามหมื่นเจ็ดดิตอนนี้แม่ลูกลูกตัวแม่แค่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
จ้า
ลูกมันไงกับเกินราคาแม่แล้ว
แม่นดูมันแม่เป็นงัวใหญ่พี่น้องใหญ่ก็ซุ่มนั่นซุ่มโตเลยจ้ะ
ครับ
เป็นงัวเกรดใหญ่ขึ้นมาจ้ะ
ครับอันนี้คือว่าไงว่าผสมบามันเข้าไปอีก
จ้า
ไงพักเลยครับอ่ะ
จะน้อยก็ได้ทับพี่น้องเอ้ยจะน้อยก็ได้ทับอีก
ครับถือว่าเป็นงัวโค้งสั่งไงเห็นมันเป็นงัวดังคือเนาะ
โครงสร้างใหญ่จ้ะรอความสมบูรณ์พี่น้องข้าวเดียวค่ะ
คือว่าไงเขาเลี้ยงงัวจอยอ้วนมันจังถีภูมิใจ
จ้ะแมน ซีเคฟอนมิกใส่ลงไปอ้วนเร็วพร้อม
ครับได้ขึ้นพร้อมได้เสื่องพร้อมเนาะ
ขึ้นดีจ้ะได้เสื่องเร็วพร้อม
ไป
สามหมื่นห้าห้าร้อยจ้ะพี่น้องเอาโทรมาค่ะมักโคมใด
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
จ้า อันนี้หมายเลขห้าเนาะไอ้เนาะ
ครับ
หมายเลขห้า เอาเบิ่งหมายเลขหกบัดนี้อีแลนหนีนี่ <laughs>
หมายเลขหก
หมายเลขหกนั่ง
อันนี้เป็นพันยังครับว่าตรงสิ
แองกัสบามันแองกัสค่ะ
บามันแองกัส
บามันผสมแองกัสแองกัสผสมบามันแต่ว่าลูกเขามาเสื่องบามันอีกเที่ยนึงค่ะ
โอ้
เบิ่งลูกสาวเพิ่นงามงามมิตรสีหนีได้เดี๋ยวนี้เบิ่งเปียงไปอีกแล้ว
ครับ
อีกัสจ้ะสูงร้อยสามแปดจ้ะ
อ่ากัดสูงกว่าสามสิบแปด
จ้ะ
ไอ้ลูกเขาตัวไหนตัวนี้ป่ะครับ
นี่จ้านี่ดะมันอยู่น้ำแม่เอาไปหาแม่ไปหาลูกแล้วเด้อ
นี่ มันคือบ่คือแม่ครับคุณแม่
<laughs> เขาเสื่องบามันมาจ้ะ
อืมเป็นออกมันบามันได้เนาะนี่เนาะ
ให้ลูกเก่งครับ จ้าออกบามันเลยงามคักอ้ายลูก
โอ้จักเดือนครับว่าตัวนี้ว่าหน่อยตัวนี้
ว่าเราตัวนี้ใส่สี่เดือนจ้ะ
สี่เดือนแม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างจ้ะ
แม่เห็นนมอยู่ลูกพี่น้องครับตัวนี้ครับ
เงาๆพี่น้องน้ำนมดีๆจ้ะ
อ่ะนะครับ
โอ้ยฮอน
แสดงว่าแม่ทรงลูกแน่นอนอยู่เนาะ
จะทรงคักจนบ่เสียว่าเป็นลูกมันผู้แล้วอ้ายเอ้ย
อ่ะครับเจ้าบ่าวครับคมนี่
คมนี่เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทเพื่อนจ้ะ
สามหมื่นห้าพันบาท
จ้ะ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
จ้ะ
สามหมื่นห้าพันบาท
ลูกอย่างสวยอย่างเทพเลยอ้าวหมุนไป
อ่ะโอเคปะ
จ้ะ
ตัวต่อไปคุณแม่อันนี้เบอร์ใดครับนี่
เอาอย่าเข่าคอกไปเข้าไปอันนี้เบอร์หกจ้ะ
เบอร์หกนะครับเนาะ
เบอร์หก
ปะ
อ่ะเบอร์เจ็ดจ้า
เบอร์เจ็ด
คู่นี้เลย
คุณแม่แพ้เสียงมาตรงนี้เนาะ
อ้าว มันอยากกันหวงลูกจากโคมนี่
บอมันนั่น
ไปทาโร่ไป
มันเห็นหมา
เห็นหมาบ่ได้เด้พี่น้อง
นะครับ
เอาเบอร์เจ็ดจ้า
ปลาลูกของแท้ของปลอมนี่ครับ
ลูกแท้ๆเลย
ลูกแท้แท้
จ้า
พี่น้องครับเบิ้งเบิ้งแม่มันว่าไหนลูกมันขึ้นเหนือหนังหนังหนาสิพี่น้องครับ
<laughs> สองได้สามได้พี่น้องแม่กระท้องแล้ว
หลังแตกแล้วลูกมันนี่เนาะ
จ้าแม่ท้องกับน้าเดช
ซื้อ ซื้อสองในสามแม่ท้องก็นาเดช
จ้าลูกยังเก่งเลยจ้าแม่สูงร้อยยี่สิบหกจ้า
แม่สูงร้อยยี่สิบหก
จ้าไทยกลางๆพี่น้องผู้ใดถามหาลูกตัวจังซี่แล้วแม่กระท้องแล้วจ้ะ
ครับ ราคา
ราคาสามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะพี่หมูหัน
สามหมื่นเก้าพันบาท
จ้ะ
โอ้มือนี่
ชุดสองได้สามได้ดิไอ้ <laughs> ซื้อสองได้สามเด้
ซื้อสองในสาม สามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะแม่ท้องสองเดือนกว่ากันนาเดชจ้ะ
แม่ทองสองเดือนกว่าซื้อสองในสาม
ตรวจเรียบร้อยครบนี่คือรับประกันท้องให้เลย
ประกันทองอะไรคมนี่เนาะ
จ้ะ
ปะ ตัวได้อีกขึ้นแม่
ไฮไลท์ลูกไม่เพิ่นเบิ่งอีกในบนบุรุงบอกคักหัวครบนี่คือลูกสวยที่สุดแล้ววันนี้
ลูกสวยสุดในวันนี้
จ้ะ
พี่น้องครับหลังแตกนี่พี่น้องคนนะ
หลังแตกดีคักจ้ะ
หนังหนาซานไง
ว่าหันมันแลนใส่กล้องนะมันแลนหมาเด้อพี่น้อง <laughs> หัวบ่ได้เป็นนี่หยังจ้ะผู้ละคนบอกสิว่าว้ายมันเป็นตาย่านเนี่ยบ่เป็นหยังพี่น้อง
ครับ
หมาย่างไก่พอดี
โอเคนะครับลูกเก่งข้างนอกเกินแม่ข้างนอก
เก่งคักไอ้เก่งคัก ให้ลูกเกินเจ้าของคัก
หาหน้าซื้อจังสี่จังบ่ จังบ่ถึงเสียดายตังค์เนาะซื้อแม่ส่งลูก
แล้วแม่กระท้องแล้วแม่สมอประกันให้เลยตรวจเรียบร้อยจ้ะ
ครับ
เนี่ยลูกมันได้สามเดือนกว่าได้นี่มันท้องสองเดือนกว่านี่มันว่าเดือนเดียวมันขึ้นเลยนี่เบื้องเปียง
ครับ
ให้ลูกเก่งคักแต่ว่าแม่เพิ่นตำนี้คือเขาหักขางนึงนะพี่น้องเด้อเขาถอดขางนึงจ้ะแล้วก็บ่ได้ตีดอกแนวจังสั่น
ครับผม
บอกกันไว้เบื้องลูกเนี่ยเฮ้ยแต่สะอ่อน
ครับ
งามคักงามเนี่ย
ครับผมไป
จ้ะ เบอร์ไหนล่ะห้องหอดไทยแล้ว
อันนี้เบอร์ไหนเบอร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจ้ะเบอร์ที่เจ็ดเอา
เจ็ดแล้ว
แม่ลูกเทพเทพพี่น้องเอ้ย มึงเป็นต่ำยังมากนี่หัวมันคือบาท <laughs> แม่ลูกเทพเทพจ้า
แม่ลูกเทพเทพ
เจ็ดเจ็ดอ่ะเจ็ด
นี่เด้ตัวหนึ่งนี่คอกนี่เด้
โอ้อีกัดอีกเบอร์เบอร์แปด แม่นบ่ หลงเหรอได้พี่น้องเขาบ่ได้ติดเบอร์หูไว้
<laughs> มันหลายตัวบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเบอร์แปดจ้าเบอร์แปดครับพี่น้องค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของพวกเขา
จ้า
ลืมทั้งสองคน
<laughs> เบอร์แปดค่ะแม่ลูกตัวเมียค่ะ
อ่ะ แม่ลูกตัวเมีย
หัวโลนจ้าโลนโลนสายเท่าค่ะลูกแดงจึงครึ่งค่ะ
คือตัวนี้เป็นงัวเท้าเนาะบาดเท้างัวขาวเนาะแต่เป็นงัวเท้าโบด
จ้า จ้า แมนจ้า
คือคลิปหูดำเครื่องเพชรดำมันเลยให้ลูกสีแดง
แมนแล้วเป็นสาวลูกแรกซ้ำนี่
แม่สาวลูกแรก
จ้าเป็นเอฟแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าใบเอฟไม่ต้องไปถามหาเด้อจ้าเขาเจ้าตีมากับจักชุไซแล้วเขาบ่ได้ซื้อน้ำใบดอก
อ๋อมานี่ลูกของเขา
ซื้อน้ำตัวน้ำตน
ลูกเขาโตโตเมียเนาะ
ลูกตัวแม่อันเป็นลูกบักอีหยังบุมีใบอยู่จ้าเขาเจ้าเอาใหายอยู่หางบ่จื้อ
อ๋อครับ
อยู่ในกระเป๋า
เจ้าบ่าวครับคมนี่
ครบนี่สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาท
จ้า
ที่นี่ไหวฟ้องกันนะว่าหางมันการหนึ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
หางมันการลูกหางการ
ครับ
ลูกหางการแต่ว่าน้องนั้นคือบ่มีตำหนิจ้ะแต่ยังบ่ผสมเด้อพี่น้องเด้อ
ท้องว่างนะครับเนาะ
ท้องว่างค่ะลูกสาวอายุห้าเดือนจ้ะเบื้องเปียงแต่ลูกมันก็คุ้มค่าแล้วตัวอ้ายนี่ออกไปเฮ็ดเขาเอานี่
ครับ
แม่ก็สูงร้อยสี่สิบจ้ะ
ครับ ราคาพอฟังสี่หมื่นกว่าพันบาท
สี่หมื่นเก้าต่อได้อีกจ้าพี่น้องขาเป็นเสื้อ
ต่อได้อีกอันนี้คือลูกตัวแรกอยู่เนาะ
ลูกแรกค่ะ ตัวสองตัวต่อไป
บอกไงๆว่านี่เขาเลี้ยงบ่สมบูรณ์ซื้อมันเลยเฮ็ดให้
แมนเขาเรียกว่าสมบูรณ์
มันเลยเฮ็ดให้มันรู้สึกมันส้มมาซื้อ
นมมันดีดีได้บางลูกมันแตกดีเพียงคุณนะ
มันหลุดแม่น้ำนมมันดี
จ้ะลูกมันหางการนะพี่น้องการทั้งเทิงแม่ตาเมาสมอกับบ่ตีดอกเพราะกันตีกับบ่เอามาขายดอกจ้ะ
ครับ โอเค
มันพอเลี้ยงมันน่าเลี้ยงมันสวยอ้วนมากนี่เว้ยเงินหกหมื่นว่าก็ได้บ่ได้ว่าโพดกล้าซื้อขึ้นให้พร้อม
แม่นปะครับ
ไปเลี้ยงให้มันอ้วนมาเต็มแม่มันทองนี่หกหมื่นได้แน่นอนหกหมื่นกว่าด้วยซ้ำนี่
ครับ
จ้ะ
แสดงว่าหน้าเลี้ยงเต็มนี่ได้แน่นอนหกหมื่นบาท
เว้ยได้แน่นอนโทรหาโหลดผู้ใดซื้อโคมนี่ไปแม่สมอดกล้าไปซื้อขึ้นให้เลย
ครับ
อันนี้เบอร์แปดเนาะ
ครับ พี่น้องมันนี่จะได้เห็นงัวที่งามที่สุดณมือนี้ บอกเลยว่า
<laughs> งามที่สุดเอาไว้สุดท้ายมู
จ้ะ
พี่น้องจะสิเบิ้งคลิปจบ <laughs> ห้ามลี่เด้อผู้ใดห้ามลี่เด้อจ้ะ
พอดีไอ้ที่ว่าฟังไอ้ซื้องัวตรงสิแหละราคาเป็นแสนใช่ไหมได้กี่
ว้าแมนบ่ไอ้
เมื่อสี่ปีที่แล้วไอ้ซื้อตัวละแสนแสนเอ็ดพุ่นน่ะ แล้วนี่ก็ยังอยู่อยู่
มือนี่ มือนี่เบิ้งเด้อว่ามันสิฮอดแสนบ่
เพราะว่าราคาตอนนั้นไอ้ซื้อแสนกว่าบาททองพร้อมตอนนั้น
จ้ะอันนี้ก็แม่ท้องจ้ะพี่น้องขาเบอร์เก้าเขามีสิบเบอร์จ้ะมือนี่เบอร์เก้าค่ะแม่ท้องค่ะท้องที่สองค่ะ
มานี่ เบอร์เก้า ตัวนี้สูงเท่าไรครับคุณแม่อสม
ร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
สูงอ่าเท่าไรก็ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
สูงร้อยสี่สิบห้า
จ้ะ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับว่าตัวนี้
อ่ายูโรค่ะยูโรห้าเดือนค่ะ
ยูโร
ของหมออิดฟาร์มค่ะ
ครับของหมออิดฟาร์มมันว่าครับตัวนี้
ค่ะ ลำตัวยาวพี่น้องขาง่วนแม่นี่จบค่ะสวยสดงดงาม
ครับ
แข้งขาดำดำโบดครบเครื่องจ้ะ
ครับ
ลำตัวยาวเชื่องเชื่องหู้หู้พี่น้องกินเก่งค่ะ
เป็นได้เลี้ยงเนาะทีเนาะ
เป็นตะเลี่ยงพี่น้อง
จะบาทครับคุณแม่สองหนึ่งทีครับ
เปิดไปสี่หมื่นสองพันบาท
สี่หมื่นสองพันบาท
จ้ะอย่าเข้าคอกแล้ว
เอาให้เขาเขาไปได้ครับตัวนี้
จ้ะสี่หมื่นสองพี่น้อง
สี่หมื่นสองพันบาทครับงัวโค้งสางไงนะครับ
จ้ะ โครงสร้างไงแล้วก็ให้ลูกงามจากงวดตัวนี้
ครับ ปะตัวสุดท้ายคุณแม่
จ้ะเอาไปเข้าไปอย่าเข้าไป
ให้เขาเขาไว้ซะ เขาอยากกินอาหารแล้ววันนี้นะครับ
อ่ะตัวสุดท้ายทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดไม่เอาสม
โอ้ยจากสิขายบ่บุอ้ายเอ้ย
คือวางสั้น
อยากเห็นลูกมันไหมมันท้องแก่
ท้องไงครับ
แปดเดือนแล้วไหมจ้าแปดเดือนแล้วไหม
แปดเดือนแล้ว
จ้ากับอันเข้มหกแปดได้นี่
ครับ
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามจะโอ้ยแมงวันตอมลูกค่อยคัก
ตัวนี้ สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม
จ้าเบิ่งถ่วมเห็นแม่อสมอบ่
เอาพี่น้องครับเป็นงัวโบดแข้งขาใหญ่
แดงใหญ่คักจ้าเสียง
เป็นบามันเลือดสูง
จ้า
นะครับแล้วก็บ่ได้แค่เขาซื้อแต่ว่าคลิปหูดำเครื่องเพศดำ
จ้า
ลำโตสมส่วนตัวนี้ท้องแปดเดือนแล้ว
ท้องอ่างโพนดีจ้ะแปดเดือนจ้ะเข้มหกแปด
ครับอ่างไงนะครับเนาะ
ไงค่ะแต่บ่อ่างสแมนี่
นี่เครื่อง ว่า ห่วยพอนี่กับว่าอ่างไงกันอยู่ตัวนี้
อ่างไงพี่น้องสำหรับคนที่อยากได้งัวเฟียมไงงัวกีนงัวงาม
ครับ
งัวสิให้ลูกเงินแสนกันนี่ล่ะพี่น้องตรงสิล่ะ
แมนปะครับ
ไปออกตัวแม่นี่เอ้ยได้แต่เงินแสนนี่จ้ะแม่ยังสิให้ลูกบ่มีพลาดจ้ะ
เขาได้รู้ตัวของมันตัวนี้
ตัวนี้ตัวที่สามในท้องจ้ะพี่หมูหัน
ตัวตัวที่สามในทองเนาะ
จ้า
เอาถามราคาเลย
ไงอ่างเปิดไปหกหมื่นบาทจ้ะ
ราคาหกหมื่นบาท
จ้า
พี่น้องครับอ่างัวหรือสั่งบุรุษพี่น้องครับตัวใหญ่อีหลีที่พี่น้อง
ไงครับจ้ะ
ตัวบอกไงนะครับก็คือตัวจริงไง
มันติดอีนั่นค่ะแต่ว่าเป็นงัวหางแซมหางแซมคืออย่างพี่น้องมีเส้นขาวแซมเส้นดำ พี่น้องเฮาพูดนะคนกับสิหัวจักอยู่ดอกแต่บ่เป็นงัวหางดอกจะเป็นเขาเอิ้นว่างัวหางแซม
วัวหางแซม
จ้าแต่แม่ออกสมอกับบ่ตีคือเก่าพี่น้อง
โอ้ตัวบอกไงเบิ้งเนื้อหนังตนโตนะครับเบิ้งสีมันเนาะ
ร้อยห้าสิบสามเหรอพี่น้องเอ้ยท่วมแม่อสมอเลยบ่เห็นเลยบังมิดเลย
หันราคาได้ขี่หกหมื่นขึ้นไปเลยเนาะ
ว้ายราคาขายปีกไก่เนี่ยบ่มันแปดหมื่นพุทธิไอ้ตู่จังสี่
ครับ
อันนี้ก็ว่าให้พี่น้องเขาปั่นให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงได้พี่น้องนี่
ครับ
ใกล้ออกแล้วจ้ารับประกันแข้งขารับประกันมดลูกทุกตัวรับประกันตำนี้ให้เบิดกูโตค่ะ
ครับ
มีหยังกะสิเบ้าสู้กันฟังค่ะอันแนวใดเห็นก่อนแนวใดเกิดน้ำละก้นกะจังคุยกันแม่อสมอรับประกันให้จ้ะพี่น้องค่ะ
ครับ เอาจังสิคุณแม่ ปล่อยมันเขาคอรถเอา
<laughs>
ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวชุดนี้
จ้ะ
สามารถติดต่อยังไงได้บ้างครับคุณแม่
ติดต่อได้ที่ธนเดชฟาร์มค่ะพิกัดบ้านห้วยยางยาว ตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับมื่อนี้ว่า
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า ค่ะ
เอามื่อนี้ฝากถึงพี่น้องได้มื่อนี้
จ้ะเดี๋ยว เฟซบุ๊ก เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นชื่อธนเดชฟาร์มภาษาไทยเลยมันจะค้นหาง่ายพี่น้อง
แมนบอ
<laughs> จ้ะ
เอาเปลี่ยนไม้มือนี้เห็นป่ะครับ
จ้ะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วให้พี่น้องเขาค้นหาง่ายๆเลยผู้ใดอยาก add เฟซมาเป็นเพื่อนก็ได้แต่ว่าเพื่อนเต็มพี่น้องกดติดตามมาเด้อจ้าเด้อ
ครับ เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ